สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการร้อยเรื่องอารยธรรมค่ะดำเนินรายการโดยดิฉันนางสาวณัชยาศรีจอมขวัญ นักประชาสัมพันธ์กองส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ย้อนเวลากลับไปชื่นชมอารยธรรมไทยโบราณต่างๆค่ะ พร้อมทั้งเกร็ดสาระความรู้ดีๆนะคะ ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมกันในทุกๆวันค่ะสำหรับในวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ NU Souvenir and Textile นะคะ ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้า และสินค้าที่ระลึกมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะ พร้อมทั้งมีแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรานะคะ คุณปรางปิงเมืองเหล็กค่ะ หรือว่าพี่แก้มของเรานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะพี่แก้มก่อนอื่นนะคะ ให้พี่แก้มแนะนำตัวก่อนดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ปรางปิงเมืองเหล็กนะคะ เป็นนักวิชาการศึกษาของกองส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ พี่แก้มนะคะเป็นเจ้าของร้านไปกะเลามาเล้ค่ะ ซึ่ง หลาย ๆ ท่านเนี่ยต้องอยากรู้แน่ ๆ เลยว่าชื่อร้านหมายความว่าอย่างไรคะพี่แก้ม
ต้องออกตัวแบบนี้ก่อนนะคะ ไม่ใช่เจ้าของร้าน แต่ว่าถือว่าเป็นตัวแทนละกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้น้องดีมถามว่าไปกะเลามาเลเนี่ยแปลว่าอะไร จริงๆไปกะเลามาเลเนี่ยนะคะ เป็นภาษาไทยทรงดำ ซึ่งมีความหมายว่าเป็นคำทักทายนะคะว่าไปไหนมา ไปไหนมาเหรอ เหมือนเวลาเราเจอกันไปว่าไปไหนมา เอ้ย ไปไหน อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะได้รับคำตอบบ้างเหมือนไม่ทันจะตอบแล้วก็ไปแล้วนี่ก็คือเป็นคำทักทาย ซึ่งในภาษาไทยทรงดำเนี่ยก็จะมีเหมือนกันว่าไปกะเลามาเลก็ไปไหนมาเหรอ อะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ ก็อยากให้พี่แก้มนะคะ ช่วยแนะนำสินค้าภายในร้านหน่อยค่ะว่าสินค้าภายในร้านของเรามีอะไรบ้างค่ะ แล้วก็รวมถึงอัตลักษณ์เอกลักษณ์ของไทยทรงดำค่ะ
ก็ถ้าจะก่อนที่จะพูดถึงสินค้าในร้านนะคะ ก็ขอพูดถึงว่า เจ้าของร้านแท้จริงเนี่ยเป็นใครนะคะ จะบอกว่าเจ้าของร้านที่แท้จริงเนี่ยเป็นกลุ่มเยาวชนนะคะ ชื่อกลุ่มไปกับเรามาเล ชื่อร้านเลยนะคะ เป็นกลุ่มไทยทรงดำ เป็นเยาวชนไทยทรงดำที่อำเภอเขาย้อย บ้านหนองปรงนะคะ จังหวัดเพชรบุรี แล้วก็เด็กเยาวชนกลุ่มนี้นะคะก็ได้รวมตัวจากการที่อยากจะสืบสานฟื้นฟู ภาษาวัฒนธรรม แล้วก็มรดกภูมิปัญญาของตนเองทั้งหมด เราก็เลยมา จริงๆต้องบอกว่าได้รับเกียรตินะคะจากอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.สุมิตาสุรรัตน์เดชา สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมเอเชียของมหาวิทยาลัยมหิดลนะคะที่ให้เกียรติเชิญหรือชวนดีกว่าเรียกว่าชวนนะคะชวนไปเป็นทีมวิจัยในพื้นที่นี้นะคะเพราะอาจารย์เขาเป็น ส่วนหนึ่งในทีมวิจัยของพื้นที่นี้ประมาณ10กว่าปีแล้วใช่
ค่ะ
ก็เลยชวนเข้าไปพอชวนไปก็เลยเห็นว่าอ๋อนี่เหรอที่เขาเรียกว่าต้นกำเนิดไทยทรงดำของประเทศไทยมันเป็นอยู่ที่นี่เหรอมันเป็นแบบนี้นี่เองเหรอนะคะเพราะว่าที่นู่นเนี่ย
ค่ะ
จริงๆใกล้กรุงเทพมากนะคะแต่ว่าวิถีชีวิตทุกอย่างเนี่ยคือเดิมหมด ถ้าพูดแบบ ต้องขอโทษนะคะถ้าพูดถึงก็คือแบบชนบทสุดๆเลยค่ะแบบ
ค่ะ
มีวิถีดั้งเดิมมากเพราะว่าชุมชนเมืองเนี่ยเข้าไปปะปนเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนะคะเขาก็ยังมีวัฒนธรรมประเพณีต่างๆและที่สำคัญก็คือการขับเคลื่อนของเยาวชนเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มแข็งนะคะที่จะพยายามรับเอาวัฒนธรรมทุกอย่างที่ผู้ใหญ่ให้เนี่ย มาอยู่ในกลุ่มของเขาให้ได้ให้หมดเพื่อจะสืบสานต่อไป
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยก็เลยเป็นเหตุว่าเราก็เลยร่วมกันสนับสนุนนะคะกลุ่มในฐานะที่เราก็เป็นส่วนหนึ่งในมหาวิทยาลัยนี้แล้วก็ด้านบนนี้
ค่ะ
ข้างใต้ของ Souvenir ของเราก็มีพิพิธภัณฑ์ผ้าแล้วก็มีห้องไทยทรงดำด้วยเราก็เลยขออนุญาต
ใช่ค่ะ
มาแบบมาจำหน่ายสินค้าเพื่อให้เด็กเนี่ยได้เรียนรู้การเป็นผู้ประกอบการ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่อยู่ด้านหลังนี้ทั้งหมดเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งที่แบบดั้งเดิมแล้วก็ประยุกต์สมัยใหม่ แต่ว่าต้องบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ เราเนี่ยร่วมกันสืบสานแล้วก็ฟื้นฟูเนี่ย เรียกว่าให้ความเคารพเกี่ยวกับความเชื่อและวัฒนธรรมของไทยทรงดำ เพราะว่าเขามี กฎแล้วก็ระเบียบของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเคร่งครัดนะคะเคร่งครัดอย่างเช่น จริงๆเขาบอกว่าเป็นวัฒนธรรมเนี่ยวัฒนธรรมก็คือเหมือนกฎหมายกฎอะไรสักอย่างกฎระเบียบนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็เลยจะมีกฎค่อนข้างเคร่งครัดเราก็เลยมองว่าสิ่งที่เราจะให้เป็นไอเดียของเด็กๆเนี่ยจะมาประยุกต์เป็นสินค้าที่จะใช้ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นเสื้อผ้ากระเป๋าหรืออะไรก็ตามเนี่ยที่จะให้มันสอดคล้องกับความเชื่อและไม่ผิดประเพณีของเขาเนี่ยจะทำอย่างไรอันนี้ก็คือเป็นโจทย์ที่ยากนะแต่เด็กๆก็ทำได้ดีมากๆนะคะเด็กๆก็ทำได้ดีมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะงั้นเรามาเริ่มกันที่สินค้าชิ้นแรกกันเลยดีกว่านะคะอย่างเช่นหมอนใบนี้ค่ะพี่แก้มได้ยินว่ามีเรื่องเล่าประวัติตำนานที่ยาวนานมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะหมอนอันนี้ก็คือเป็นหมอนแบบดั้งเดิมเลยนะคะ
ค่ะ
ก็คือดั้งเดิมที่บอกว่าลายทั้งหมดเนี่ย ต้องบอกเอกลักษณ์หรืออัตลักษณ์ของไทยทรงดำเนี่ยนะคะความสวยงามอย่างโดยส่วนตัวเนี่ยที่ชอบเนี่ยก็คือพวกลายหน้าหมอน
ค่ะ
ที่เขาจะมีรูปแบบและวิธีการทำเนี่ยโดยเขาเย็บมือทีละชิ้นเอาผ้ามาประกอบกันแล้วก็มีกระจกมาสนได้อะไรอย่างเงี้ยคือความยากเนี่ยค่อนข้างจะยากมากๆเลยแต่ว่า มันก็เป็นภูมิปัญญานะคะ แล้วก็สีของเขาเนี่ยจะมีหลักๆเลยคือสีที่เป็นบังคับเลยก็คือจะมี 5-6 สี ก็คือสีดำอย่างที่เราเห็นนะคะ สีแดง
ค่ะ
สีเขียว เห็นไหมคะ สีขาว แล้วก็สีส้ม
ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เป็นสีน้ำเงินเนี่ยคือไม่ใช่นะคะ อันนี้ค่อนข้างที่จะเป็นสมัยใหม่ละ
อืม
สมัยใหม่ที่จะเห็นนะคะ เนี่ยแต่ถ้าเป็นดั้งเดิมจริงๆนะคะต้องบอกเลยว่านี่
อืม
เห็นไหมคะ สีก็จะต่างออกไปใช่ไหมคะ สีส้มใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีกระจกเนี่ยเขียวมีประมาณ 4-5 สีเท่านั้นที่เป็นสีบังคับของเขา
ค่ะ
อันนี้คือตัวตนหรืออัตลักษณ์ของเขาที่เขาจะมีความเชื่อแล้วก็เหมือนว่าค่อนข้างเข้มงวดนะคะกับวัฒนธรรมแบบนี้ ถ้าจะมีสีอื่นปะปนเนี่ยถ้าเป็นปัจจุบันเนี่ยก็คือก็อาจจะเฉยๆเพราะว่าวิวัฒนาการเปลี่ยนไปนะคะ แต่ถ้าเจอบรรพบุรุษอย่างเช่น ปราชญ์ท้องถิ่นที่ยังมีอายุแบบ
ค่ะ
70-80 ปีที่เขายังมีความเชื่อแล้วก็อะไรที่ค่อนข้างที่จะ เข้มงวดแล้วก็ไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรนะคะเชื่อเป็นกฎของเขาเงี้ยเขาก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะถ้าเป็นแบบประยุกต์แบบนี้นะคะแต่ก็ยอมรับได้ตามทันสมัยอย่างเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่เขาทำเขาจะเชื่อแบบนี้อันนี้คือเป็นลายที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นะคะทีเนี้ยพอลายที่เกิดขึ้นเนี่ยไหนๆก็พูดถึงแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็ลายที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีอยู่ตรงหน้าหมอนทุกอย่างจะมีความหมายหมดนะคะสีก็จะมีความหมายสีแดงเนี่ยก็จะเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนพลังแล้วก็ความกล้าหาญสีดำเป็นความอดทนหรืออะไรเงี้ยอันนี้ที่ปราชญ์ท้องถิ่นคอยกล่อมเกลาเรามาตลอดเวลานะคะฟังเป็นแบบสิบๆกว่ารอบ
ค่ะ
กระจกที่ถึงเนี่ยก็คือเป็นการสะท้อนถึงความไม่ดีออกไปอย่างเงี้ยค่ะ แบบมีสิ่งไม่ดีเข้ามาก็สะท้อนสิ่งไม่ดีออกไปประมาณนี้นะคะ แล้วก็ลายต่างๆเหล่านี้มันก็จะปรากฏอยู่ใน ที่ต่างๆของเขาเรียกว่าอะไรอะ
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย
เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายเครื่องนุ่งห่มหรือว่า ในวิถีชีวิตทั้งประเพณี วัฒนธรรมในการ นับถือผีนับถือบรรพบุรุษหรืออะไรเงี้ยเขาจะมีต่างๆและอันนี้คือนี่ทุกคนรู้จักกันแน่ๆนะคะเป็นสัญลักษณ์ของไทยทรงดำที่เห็นแล้วปุ๊บต้องรู้เลยว่านี่คือกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำใช่ไหมคะก็คือผ้าซิ่นที่เขาพูดกันว่าผ้าซิ่นลายแตงโมค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำไมถึงเป็นลายแตงโม อันนี้คนก็พูดถึงกันเยอะแยะเพราะว่ามันเหมือนเปลือกแตงโมใช่ไหมลายมันเหมือนเปลือกแตงโม
ใช่ ลายเหมือนเปลือกแตงโมค่ะ
แล้วทำไมมันถึงแตงโมด้านในเป็นสีแดงเพราะว่าจริงๆแล้วตัวซิ่นยืนด้านในเนี่ยค่ะเป็นทอ ปัจจุบันก็เป็นฝ้ายแล้วก็ไหมอะคะสีแดงจะซ่อนอยู่ในนี้ถ้าเราเนี่ยสะท้อนไฟอย่างเงี้ยจะเห็นเลยค่ะว่ามีสีแดง
อืม
เป็นระเรื่ออยู่ในระหว่างข้างในนี้นะคะทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ในนี้ก็จะมีความหมายอีกก็คือ ผ้าซิ่นเนี่ยถ้าเลาะ ตีนซิ่นนี้ออกเนี่ยค่ะก็จะบอกความหมายอันนี้ไม่ได้เลาะนะคะแต่ว่าถ้าเลาะออกเนี่ยปล่อยให้มันไปนี่ก็แสดงว่า
ค่ะ
ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยสามีเสียชีวิตไปแล้วอันนี้มันก็จะมีการบอกเล่าเรื่องราวต่างๆทรงผมที่ทำเนี่ยปั้นเกล้าเนี่ยเขาเรียกกันปั้นเกล้าปั้นเกล้าก็จะมีหลายแบบนะคะก็จะสังเกตได้ว่าถ้าสมมุติว่าน้องดีมเนี่ยปั้นเกล้ามาเนี่ยถ้าเป็นไทยทรงดำปั้นเกล้ามาใน
อืม ค่ะ
ลักษณะใดลักษณะหนึ่งเนี่ยก็จะรู้ว่าน้องดีมเนี่ย บอกถึงบุคลิกหรือว่าอัตลักษณ์ยังไงเช่นอาจจะเป็นสาวโสดอาจจะเป็นแม่ม่ายอาจจะเป็นแบบแต่งงานแล้วหรืออาจจะเป็นเด็กอายุเท่าไหร่อย่างเงี้ยอันนี้คือวิถีชีวิตในตั้งแต่หัวจรดเท้านะคะแล้วก็เกิดจนตายเนี่ยเขาจะบอกเรื่องราวทั้งหมด
อืม อืม ค่ะ
ที่เป็นตัวตนของเขาเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมีความเชื่อ ได้หมดเลยถ้าสมมติว่าเป็นสาว พรหมจรรย์มัดปั้นเกล้าอะไรบางอย่างใช่ไหมแต่ว่าวันนี้อยากจะสวยเปลี่ยนเกล้าเนี่ยอันนี้คือไม่ได้นะคะนี่ถือว่าผิดประเพณีก็จะเหมือนแบบว่าผิดผีอะค่ะผิดผีบรรพบุรุษทำอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะทำอะไรก็
อืม ค่ะ
ทำมาค้าไม่ขึ้นถ้าเป็นประเพณีไทยที่เชื่อก็ทำมาค้าไม่ขึ้นทำอะไรก็
ไม่เจริญค่ะ
ติดขัดไปหมดใช่นะคะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่คนมักจะรู้จักไม่ต้องมักหรอกจะรู้จักแน่ๆก็คือเสื้อฮีนะคะที่เป็นสัญลักษณ์ของไทยทรงดำอันนี้ก็คือเป็นของเก่าหมดเลยนะคะของดั้งเดิมเสื้อฮีเนี่ยเสื้อฮีก็จะมีอันนี้เขาเป็นของผู้หญิงเสื้อฮีของผู้หญิงนะคะก็จะมีเป็นปกขึ้นอย่างนี้แล้วก็มีชายที่คือไว้สวม
อืม ค่ะ
ของผู้ชายเนี่ยก็เหมือนขออนุญาตเลย
นี่ค่ะ
แอบหยิบเอามาใส่
<chuckles>
<laughs> แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นตัวด้านในอย่างนี้นะคะอย่างนี้
ตัวอย่างนี้เลย ค่ะอันนี้แอบเห็นมีลวดลายข้างในด้วยหมายความว่าไงคะพี่แก้ม
เป็นผ้าป้าย ใช่จริงๆแล้วนะคะไทยทรงดำเนี่ยอันนี้คือเป็นด้านที่เขาใส่ปกติอย่างเช่นไปงานบวชงานแต่งงานพิธีกรรมต่างๆเขาก็จะสวมใส่แบบนี้นะคะแต่ว่าในหลายๆตำราหรือหลายความเชื่อเนี่ยที่เขาพูดถึงกันแล้วก็ ปราชญ์ท้องถิ่นบางท่านนะคะก็ได้อธิบายก็คือจริงๆด้านในเขามีลวดลายที่สวยมากนะคะนี่อาทิตย์เดี๋ยวเราให้ดูได้นะคะ
ค่ะ
ลายทั้งหมดจะอยู่ด้านในหมดเลยที่พูดถึงไอ้ลายหน้าหมอนต่างๆที่บอกมี7 8 9ลายเนี่ยจะอยู่ข้างในหมดเลยนี่ค่ะนี่คือข้างในเห็นไหมคะ
อืม
ซึ่งจะแตกต่างจากข้างนอกมาก ข้างในแบบนี้ นะคะน้องดีมนี่ นี่
ค่ะ
นี่
ข้างในก็จะมีลวดลายทั้งหมดเลยนะคะ
ลายเยอะใช่ค่ะของพี่
ซึ่งต้องมีความหมายแน่ๆเลยใช่ไหมคะ
เองก็มีลวดลายข้างในเห็นไหมคะ ใช่ค่ะก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยความงามเนี่ยอันนี้ในอันนี้ต้องบอกว่าถ้าพูดผิดเนี่ยถ้าปราชญ์ชุมชนได้ดูอยู่เนี่ยนะคะก็อย่าโกรธกันเลยนะคะเพราะว่า ถ้าตามความเชื่อเนี่ยก็คือเหมือนเขา เอาไว้พลิกตอนที่เสียชีวิตไปแล้วนะคะพลิกด้านในออกมาเพื่อจะคลุมศพ เหมือนให้ใส่เพราะว่าข้างในเนี่ยลายต่างๆที่ปรากฏนะคะก็เหมือนเป็นลายที่ เหมือนเป็นเส้นทางค่ะ เหมือนเป็นแผนที่เส้นทางที่จะนำเขาเนี่ยกลับไปสู่บรรพบุรุษของเขา
อืม
ที่เมืองบ้านเกิดของเขาก็คือเดียนเบียนฟูอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะมีความหมายแบบนั้นคือเอาออกด้านในออกมาแต่ว่าบางคนก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาเหมือนแบบขี้อายซ่อนความงามเอาไว้
ค่ะ
พอเสียชีวิตถึงจะเอากลับด้านในเนี่ยออกมาเพื่อให้เห็นความงดงามของฝีไม้ลายมือความหมั่นเพียรของการเย็บปักถักร้อยอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็
อืมๆ ค่ะ
ก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ แต่ต้องไม่แน่ใจว่าอันไหนที่จะมันถูกต้องที่สุดนะคะ ก็เป็นประมาณนี้ อันนี้คือสินค้าดั้งเดิมทั้งหมดเลย
ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูว่ากลุ่มเยาวชนของเราเนี่ยทำสินค้าที่เป็นแบบการสืบสานแล้วก็เคารพต่อวัฒนธรรมเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะเริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะคะ
ใช่
หนูขอถามอันนี้ก่อนเลยค่ะ
นี่พวงกุญแจนะคะ พวงกุญแจเนี่ยนะคะ น้องๆก็ แกะออกมาจากมาแค่ลายนะคะ ซึ่งลายหน้าหมอนเนี่ยมีความสวยอยู่แล้วนะคะ แกะออกมาจากลายหน้าหมอนแล้วก็ออกมาทำยัดนุ่นยัดอะไรก็ทำเป็น
พวงกุญแจ
นี่พวงกุญแจ อันนี้ไม่ได้ผิดประเพณีอะไร เพราะว่าจริงๆลายต่างๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ไปปรากฏอยู่ตรงไหน แต่ว่ามันจะมีที่ที่ไม่ปรากฏนะคะ อันนี้คือปกตินะคะ เป็นพวงกุญแจถ่ายลาย
ค่ะ
ก็จะมีอีกอันก็คือ อันนี้ก็ทำเป็นหมอนเลียนแบบนะคะ เลียนแบบหมอน อันนี้เขาเรียกว่าดอก8นะคะ แถน8องค์ อันนี้คือลายนี่คือมีความเชื่อเกี่ยวกับแถน แถนเนี่ย ก็เหมือนเป็นสิ่งสมมุตินะคะ เป็นเหมือนบรรพบุรุษที่เหมือน พระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย เราก็ไม่ได้เคยเห็นพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยค่ะแต่เราก็มีความเคารพในพระนาม
ค่ะ
แล้วก็ในรูปเคารพต่างๆที่เสมือนพระพุทธเจ้าหรืออะไรเงี้ย แถน8องค์ก็เหมือนกันนะคะ ก็เป็นสิ่งที่ทางกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำเนี่ยให้ความเคารพอย่างมากแล้วก็บูชานะคะ อันเนี้ยแถน8องค์ก็คือดอกนี่คือรูปดอก8ใช่ไหมคะ ก็จะมี8อย่าง ก็จะมีสีเห็นไหมคะ อย่างสีที่บอกก็คือจะไม่ผิดเลย สีดำนะคะ สีเขียว สีแดง สีส้ม สีขาว อัน
ค่ะ
นี้จะไม่ผิดแบบเลยนะคะ แล้วก็มี
นี่เป็น
นี่ทำ อันนี้ก็เป็นสมัยใหม่หน่อยนะคะ ก็คือหลอด
ที่ใส่หลอด
นะคะซองใส่หลอดใช่นะคะ ที่ใส่หลอด ซองใส่หลอดนี่ก็เดี๋ยวขออนุญาต แกะออกมา นี่ซองใส่หลอดนะคะ แบบญี่ปุ่น น้องๆเขาก็นำผ้านะคะ มาผ้าพื้นที่คือยังต้องยังเป็นสีเห็นไหมคะว่าสีเนี่ยจะไม่เพี้ยนออกไปเลยนะคะจะยังใช้สีแล้วก็ใช้ลายหน้าหมอน ลายหน้าหมอนเนี่ยชุมชนเป็นคนทำนะคะ ก็ยังมีคนทำได้อยู่นะคะ ก็เหมือนที่บอกก็คือเอาผ้าแต่ละชิ้นมาค่อยๆประกอบใช่แล้วก็สนกับกระจกด้านในเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็เอาผ้าเนี่ยมาแปะ
มาแปะ
กับผ้าพื้นแล้วก็ทำเป็นหลอด
อืม
แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คืองานที่เด็กๆทำ แล้วก็มีอีกหลายชิ้นเลยที่เด็กๆทำนะคะ ก็จะมีนี่ซอง
ค่ะ
อันนี้ซองใส่โทรศัพท์มือถือนะเมื่อก่อนก็จะฮิตกันมากเลยใช่ไหมคะ ก็เอาลายลวดลายมาทำเหมือนกัน โดยที่ไม่ผิดเพี้ยน แล้วก็ให้ความเคารพกับวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นนะคะ มีหลายอย่างนะคะ แล้วก็มีสมุด
ค่ะ
สมุด อันนี้ลายไปแปะกับสมุด
อืม
อย่างนี้เกิดขึ้นค่ะ
อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับรูปแบบผลิตภัณฑ์นะคะให้สอดคล้องกับรสนิยมแล้วก็ตลาดของช่วงนี้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งคำถามค่ะที่อยากทราบว่าเสน่ห์ของผ้าไทยทรงดำเนี่ยค่ะคืออะไรคะ
เสน่ห์อันนี้ต้องถ้าโดยส่วนตัวนะคะที่คลุกคลีกับชุมชนเนี่ยค่อนข้างนานนับปีเนี่ยเสน่ห์ของเขาเลยก็คือสีส่วนตัวเนี่ยชอบสีของเขามากเพราะเป็นคนชอบสีดำอยู่แล้วแล้วก็สีที่มันปรากฏกับสีดำอย่างเงี้ยมันก็เป็นสีแดงสีอะไรซึ่งมันเข้ากันอันนี้คือเสน่ห์ของเขาและอย่างคือก็ลวดลายของลายหน้าหมอนของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนซึ่งจะเห็นว่ากลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆก็จะมีลวดลายที่แตกต่างกันไปแต่ว่าของไทยทรงดำเนี่ยลวดลายที่เขาเกิดขึ้นอาจจะไม่ได้เป็นลายขอกุดหรือว่าเป็นลายนาคเป็นลายใหญ่เหมือนที่กลุ่มชาติพันธุ์หลายๆกลุ่มใหญ่อย่างเงี้ยที่เขามีนะคะแล้วก็ทอเป็นซิ่นอย่างเงี้ยทางเนี้ยจะไม่มีนะคะทางนี้ก็จะชัดเลยก็คือออกมาเป็นหน้าหมอน
ค่ะ ค่ะ
หน้าหมอนก็คือลายที่เห็นเนี่ยค่ะนี่นะคะอันนี้ขายแต่ลายเนี่ยค่ะจะเห็นไหมคะว่า
ค่ะ อืม
<laughs> ข้างหลังนี่ยุ่งเหยิงมากเลยเพราะว่าก็ทีละชิ้นทีละชิ้นใช่ทุกอย่างทำด้วยมือทีละชิ้นนะคะอย่างเงี้ย
อ๋อ <chuckles> ค่ะ ทำด้วยมือนะคะ
อันนี้ก็คือเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของเขาแล้วก็เสื้อฮีนะที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเสื้อฮีแล้วก็ซิ่นลายแตงโมนะคะ ที่บ่งบอกเลยว่าถ้าแต่งชุดนี้ออกมาต้องรู้เลยว่านี่มาจากกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเสื้อก้อมนะคะ
ค่ะ
เสื้อก้อมเดี๋ยวต้องขออนุญาต หยิบเสื้อก้อมให้ดูนิดนึงนะคะโอเครบกวนน้องดีม
ได้ค่ะ อ๋อนี่นะคะ
ใช่ นี่อันนี้คือเสื้อก้อมนะคะเสื้อก้อมเนี่ยอันนี้จะเห็น ขอบคุณค่ะเสื้อก้อมนี่ก็นี่คะจะมีลักษณะที่มีกระดุมเยอะๆแบบนี้นะคะ แล้วก็คอเป็นเหมือนคล้ายๆคอทรงคอจีนอย่างนี้นะคะนี่เป็นคอตั้งขึ้นมาแบบนี้อันนี้ของเสื้อของผู้ชายนะคะของผู้หญิงก็จะสั้นขึ้นมาหน่อยแล้วก็จะเห็นไหมคะว่าเสื้อก้อมเนี่ยมีลักษณะก็คือ อันนี้ถ้าเป็นของผู้หญิงนี่ก็ตรงนี้ก็จะสั้นใช่ไหมแล้วก็เหมือนเปิดโชว์สะดือ
อ๋อค่ะ
ให้เห็นเสื้อทรงแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างเลยของไทยทรงดำก็คือด้านข้างนี้นะคะทรงเนี่ยเป็นแขนกระบอกใช่แต่ว่าด้านข้างจะมีการเย็บอย่างนี้ค่ะ
อืม เย็บสามเหลี่ยมนะคะ
ใช่เย็บเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ เหมือนเป็นการขยายนี่เป็นทรงเสื้อผ้าเสื้อก้อมอันนี้จะเป็นแบบนี้เลยนะคะกระดุมเนี่ย จะมีจำนวนกระดุมเนี่ยก็17 19 21นะคะจะเป็นเลขคี่นะคะ
ถ้าสำหรับผู้ที่สนใจอะค่ะอยากจะเดินทางมาซื้อสินค้าเนี่ยค่ะเราสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนบ้างคะพี่แก้ม
ต้องบอกว่าต้องขอฝากร้านของกลุ่มเด็กเยาวชนนะคะไปกะเลามาเล้จากจังหวัดเพชรบุรีนะคะซึ่งเป็นถือว่าเป็นต้นกำเนิดกลุ่มชาติพันธุ์ไทยทรงดำของประเทศไทยเลยนะคะก็จะมีทั้งของดั้งเดิมแล้วก็ของที่ประยุกต์นะคะมาจากแนวคิดของเด็กๆแกนนำเยาวชนของชุมชนนะคะที่ออกแบบลวดลายหรือว่าการนำผลิตภัณฑ์มาใช้ในชีวิตประจำวันในสมัยใหม่เนี่ยไม่ผิดเพี้ยนแล้วก็ให้ความเคารพกับ วัฒนธรรมประเพณีที่ถูกต้อง มากที่สุดเลยนะคะเท่าที่จะเด็กๆที่สามารถจะ ได้สืบสานแล้วก็เรียนรู้ที่ถูกต้องจริงๆนะคะก็ขอฝากที่ร้าน NU Souvenir Textile นะคะของมหาวิทยาลัยนเรศวรนะคะณตอนนี้เนี่ยหน้าร้านเนี่ยก็ยังเป็นที่นี่อยู่นะคะแต่ว่าช่องทางอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวอาจจะ ในอนาคตนะคะ เด็กๆกำลังฝึกเป็นผู้ประกอบการนะคะ เดี๋ยวยังไงเนี่ยถ้ามีช่องทางเพิ่มเติมยังไงก็จะฝากน้องดีมมาประชาสัมพันธ์ให้กับท่านผู้ชมได้ทราบอีกต่อไปค่ะ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการร้อยเรื่องอารยธรรมแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมาซื้อสินค้าไทยทรงดำแท้ๆจากจังหวัดเพชรบุรีนะคะสามารถมาได้ที่ศูนย์จำหน่ายผลิตภัณฑ์ NU Souvenir and Textile ค่ะหรือโทรที่เบอร์ติดต่อนะคะ 055961204 ค่ะเปิดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะในช่วงเวลา 8:30 ถึง 4:30 ค่ะแล้วก็ทางด้านบนนะคะเราก็ยังคงมีพิพิธภัณฑ์ไทยทรงดำค่ะที่จะเป็นการบอกเล่าเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของไทยทรงดำนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถมากันได้ค่ะครั้งต่อไปนะคะจะมีเรื่องราวอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันอีกก็อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสวัสดีค่ะ